อ๋อ
ชิ้นหนึ่ง
ถ่ายไปลงในเน็ตก่อนนะบ่เคยเห็น <laughs> เป็น
ถ่ายซะติ อันนี้ก็ที่เฮาสิเคยเฮ็ดเคยทอดนี่เข็นเองแน่นี่
อืม
อันฝ่ายตัวนี้ก็มันเข็นเองเนี่ยฝ่ายเข็น
แต่ว่า ตัวนี้เป็นฝ้ายเนาะครับเนาะอันนี้เป็นฝ้าย
ค่ะ ตัวนั้นเขานั่นเป็นเขา เขาเออันเฮาเฮ็ดอันเฮ็ดแหนั่น
อืมนี่ครับ อืมแต่น้อยๆเคยเห็น <chuckles>
ตัวนี้หน่อยเพิ่นเฮ็ดแหเฮ็ดหม้อนั่น
โอเคครับตานี
ฝ่าย
อืม
แต่พ่อแต่แม่เฮาคันบ่ได้จังซี่คันมาสิได้ในนุ่งเนาะแต่กี้พ่อแม่เฮา
สินค้าครับ ครับ ครับแม่นอยู่
บ่ได้นุ่งนะยายก็ทันอยู่เด้
<laughs>
ทันแบบว่า ยายแต่กี้เพิ่นพาเฮ็ดฮอดอัน
อืม อืม
เครือมันได
ครับ
เข็นทั้งเครือมันก็พาเข็นเส้นน้อยๆ
ครับ
เข็นทั้งเครือเพราะว่าฝ้ายแต่กี้ฝ้ายอึดเด้
ครับ
ฝ้ายอึดแล้วก็เฮ็ดทั้งเครือนำ
นี่ครับ อืม
เข็นเส้นน้อยๆ
เป็นน้อยๆแล้วครับวิธีตำ
โอ้ยเนาะ
โบราณ เพิ่นจะได้ <chuckles> อืม